สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการทำนายไพ่ในแบบฉบับแม่หมอ TAROT DeeDee กันอีกแล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้เนาะแม่หมอก็ มีคำทำนายนะคะเป็น random เลยนะคะ เฉพาะ วันนี้วันนี้ก็คือวันที่เราได้พบเจอกัน เป็นวันที่ สุขสมหวังในความรักและตลอดไปอย่างแน่นอนนะคะ เพราะแม่หมอกำลังจะเปิดไพ่ทำนายนะคะ เสิร์ฟแต่สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้น positive think นะคะ คิดแต่สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดสิ่งดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรานะคะอย่าเศร้าสร้อยหม่นหมองหัวใจหรือว่าท้อแท้นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะ ก้าวผ่านพ้นไปนะคะ ชีวิตที่สดใสกำลังรออยู่ในปีหน้าอย่างแน่นอนนะคะเอาละค่ะวันนี้แม่หมอก็ มี random นะคะที่ทุกคนเฝ้ารอคอยกันนะคะ นั่นก็คือ เป็น random เกี่ยวกับเนื้อคู่ตุนางานของคุณนะคะ เข้าไปดูกันได้ในช่องชุมชนของแม่หมอนะคะ ก็จะมีหินหัวใจเรียก soulmate ด้วยเนาะถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ติดต่อแม่หมอมาได้เลยนะคะ หินหัวใจแท้เรียกเนื้อคู่เรียก soulmate นะคะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ติดต่อแม่หมอมาได้เลยนะคะเอาละค่ะ ก็เข้าไปดูที่ช่องชุมชนได้เลยนะ วันนี้แม่หมอไม่ได้โฆษณานะคะ <laughs> เหมือนกับว่าโฆษณามาเยอะแล้วหรือเปล่าอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เป็น random ด่วนๆมากๆเลยนะคะ ด่วนเรื่องอะไรคะแม่หมอด่วนอีกแล้วต้องด่วนบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องด่วนบ่อยๆ เราจะได้รู้ตัวนะคะ ว่าเขากำลังจะมาแล้วนั่นก็คือเนื้อคู่ตัวนางหันของคุณนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอก็มีไพ่สีเขียวน้องสีเขียวสวยงามนะคะ ในการเปิดเราไปดูกันเลยนะคะว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะอ้าวมันสิ้นสุดการรอคอยตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเขาเป็นใครนะคะ เราไปดูซิว่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรวันนี้แม่หมอเนาะวันนี้แม่หมอมาเวอร์ชั่นใหม่คืออะไรคะใจร้อนนะคะ อยากจะเปิดไพ่ให้กับ FC ที่น่ารักทุกท่านได้รับชมกัน เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเอ๊ะทำไมไม่มาสักทีนะไอเนื้อเจ้าเนื้อคู่ของเราเนี่ยนะคะรอบางคนก็รอนานแสนนานแล้วโอ้เมื่อไหร่จะมาสักทีนะพกหินของแม่หมอพกติดตัวไว้นะคะ เดี๋ยวก็เกิดปาฏิหาริย์เรื่องบังเอิญที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ เป็นพรหมลิขิตนะคะ ชีวิตรักสะดุดรักพบรักกับเนื้อคู่ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ควรมีไว้พกติดตัวอย่างยิ่ง <laughs> นะคะ แม่หมอจะบอกว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อ add ไลน์แม่หมอมาได้ที่ kmn.1984 นะคะ K ตัวเล็ก M ตัวเล็กแล้วก็ N ตัวเล็กนะคะ หินหัวใจคู่เรียก soulmate นะคะ รุ่นหัวใจเศรษฐีนะคะ รุ่นหัวใจเศรษฐีนะคะ ตอนนี้เหลือจำนวนจำกัดแล้วนะคะ พร้อมกับถุงกำมะหยี่สีแดงลายคริสต์มาสน่ารักนะคะหรูหราสวยงาม เพราะฉะนั้น ถ้าใครมีความเชื่อและศรัทธาแม่หมอคิดว่าสักวันหนึ่งคุณต้องได้พบได้เจอนะคะ ได้สมหวังกับความรักที่คุณรอคอยอย่างแน่นอนเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า เนื้อคู่ของคุณเขาเป็นใครนะคะ ที่เขาจะเข้ามาทำให้คุณสิ้นสุดการรอคอย เดี๋ยวแม่หมอขอ สับไพ่หน่อยไพ่อันนี้เขารู้สึกเหนียวๆเนาะ โอ้ยน้องสีเขียวของเรานี่เป็นอย่างไรคะเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานเขานะเขาอาจจะน้อยใจ <laughs> อันนี้เด้งออกมาแล้ว2ใบอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ใบแรก โอ้โหนี่ Queen นะ Queen of the Air อ๋อธาตุลมแล้วก็1 2เหรียญนะคะ คนคนนี้แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะเคยเจอแล้วเขาแล้วหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเป็นใคร ที่จะทำให้คุณสิ้นสุดการรอคอยนะคะ ธาตุลมอีกแล้วนะคะมิถุนตุลกุม หรือจะเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะเดี๋ยวจะปิดประตูแป๊บหนึ่ง ก็ปิดแล้วนี่ช่างมันเถอะเนาะ เล็ดลอดนิดๆหน่อยๆคนนี้แม่หมอคิดว่าคุณเจอเขาแล้วหรือเปล่าอู้กันพูดกันคุยเดี๋ยวดูนะ เขาเป็นใครเดี๋ยวเขาดูอีก เอ้ยคุณเจอกันในหมู่มาก คุณเจอกันในงานเฉลิมฉลอง คุณเจอกันในงานเฉลิมฉลอง นะคะ หรือคุณได้เจอกันสถานที่ที่พลุกพล่าน ตลาด ซูเปอร์มาร์เก็ต ห้างสรรพสินค้าที่ทำงานโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน ถ้าคุณยังไม่เจอเขานะคะคุณจะได้เจอเขาอย่างที่แม่หมอบอกก็คือว่าคุณจะเจอเขาได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ พูดเก่งเจรจาดีนะคะแต่เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ถ้าลองพูดแล้วก็คือพูดแบบ พูดแต่สิ่งที่มันเน้นๆนะคะไม่เป็นเนื้อไม่ใช่เป็นน้ำเป็นคนที่พูดจริงทำจริงมีสัจจะในการกระทำนะคะเนื้อคู่ของคุณคนนี้หน้าตาดีนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็มีเสน่ห์หล่อเหลานะคะหน้าตาดีบุคลิกดี หุ่นดีนะคะ อายุอานามไม่แก่กว่าคุณไล่เลี่ยกับคุณนะคะ ก็คือว่าไม่แก่มากอะถึงถ้าเกิดว่า ถึงเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่เขามีลักษณะของความเยาว์วัยนะคะ เนี่ย นี่คืออะไรโอ้โห Queen of Cup เหรอ ครั้งแรกที่คุณเจอกันนะคะครั้งแรกที่คุณเจอกันคุณทั้งคู่จะตกหลุมรักกันในทันทีทันใดนะนี่ให้สังเกตไว้เลยว่าเนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่ถูกใจใช่เลยกันและกันเขาก็ชอบคุณนะคะ เขาก็ชอบในเสน่ห์ความเป็นคุณคุณก็ชอบเสน่ห์ในความเป็นเขาก็คือว่าคุณทั้งคู่ถูกใจกันและกัน มันสิ้นสุดการรอคอยอย่างไรเดี๋ยวแม่หมอดูซิ เมื่อใดที่คุณได้พบได้เจอเขา เขาจะชวนคุณไปอยู่ใช้ชีวิตด้วย ไม่ว่าเขาจะอยู่แดนใกล้แดนไกลอยู่ห่างไกลแสนไกลจากคุณหรืออยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลคุณ เขาคนนี้นะคะ เขาจะ อยากจะให้คุณน่ะไปใช้ชีวิตอยู่กับเขานะคะ สังเกตง่ายๆเนื้อคู่ของคุณเนี่ยมันจะมีการโยกย้ายการเดินทางการเปลี่ยนแปลง change your life นะคะของคุณ The Chariot อ่ะการเดินทางเขากำลังมาแล้ว เนื้อคู่ของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ แม่หมอจะมีความรู้สึกลักษณะเขาอาจจะเกิด ปีจอได้นะคะ ปีจอปีขานนะ ปีจอปีขาน ปีละกา ปีจอปีขาน ปีละกา ที่เด่นๆเนาะ มีปีจอปีขาน ปีละกาที่เด่น แล้วก็ อาจจะเป็นปีอื่นด้วยนะคะ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลได้หมดนะคะ แต่ที่เด่นๆที่แม่หมอบอกไป ปีมะเสงด้วยนะคะมะโรงมะเสง มะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกละกาจอกุลได้หมดเลย แต่ที่เด่นก็มีเนาะ มีปีจอ มีปีละกา ปีมะเสง ปีมะโรง นะคะ แต่ปีเกิดไม่เท่าไหร่นะ แม่หมอจะให้คุณจดจำการสิ้นสุดรอคอย The Empress คุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย นะคะ หรือบางคนได้พบได้เจอแล้ว คนที่คุณอยู่ด้วย เอางี้ดีกว่า แม่หมอจะไม่พูดถึงคนที่ มีคู่แล้วหรือว่าแต่งงานไปแล้วนะ เอาคนที่ว่าต้องการที่จะมีเนื้อคู่ ต้องการที่จะ พบรักกับเนื้อคู่นะคะ สิ้นสุดการรอคอย เขามาตามหาคุณเพราะว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาในอดีตชาติทุกภพทุกชาติ คุณเป็น ผู้หญิงหนึ่งเดียวในหัวใจเขา ผู้ชายในหนึ่งเดียวใจเขา เป็น The Empress ในหัวใจเขา เป็นผู้หญิงที่เขารักมากๆ ที่เขามีความปรารถนาที่อยากจะใช้ชีวิตแต่งงานอยู่กับคุณ อยากจะให้คุณไปเป็น ภรรยานะคะ ภรรยาที่งดงามนะคะ ที่อยู่เคียงข้างเขานะ เป็นภรรยาหรือสามีนะคะ คือเขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาเลย และเขาจะตามหาคุณนะคะ แม่หมอบอกได้เลยว่า ถ้าคุณยังไม่เจอเขา คุณจะได้เจอเขาแล้วเร็วๆนี้ เพราะว่า อันนี้นะ The Chariot แม่หมอเปิดได้ Chariot คือการเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวเอเชียเนาะ ชาวเอเชียได้ ได้หมดนะจะเป็นฝรั่งเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่แต่มันมีความ เอเชียค่อนข้างสูงอะจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะคะมีความเป็นญี่ปุ่นสูงมากๆเลยญี่ปุ่นนะเชแปนนะคะไต้หวัน ฮ่องกงเกาหลีนะคะเกาหลีใต้นะคะไม่ใช่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็ ไปทางจีนเนาะไปทางแบบเอเชียหรือถ้าไม่ใช่เอเชียก็เป็นโซนฝรั่งยุโรปไปเลยนะคะยุโรปอเมริกาอะไรเงี้ยไปเลยก็ได้นะคะ มันมีความเป็นต่างชาติเนาะหรือเป็นลูกครึ่งก็ได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติหรือจะเป็นลูกครึ่งก็ได้ สิ้นสุดการรอคอย สามถ้วยการเฉลิมฉลองนะคะ เขาอาจจะเคยมีแฟนมาแล้ว นะคะแล้วเขาก็เลิกแล้วคือเป็นคนที่คุณจะเป็นคนที่สามของเขาถ้าคุณได้พบหาดูใจเขาเดี๋ยวเขาจะบอกคุณนะคะว่าคุณคือคนที่สามคนที่สามในที่นี้หมายถึงว่าเขาเคยอาจจะมีแฟนมาแล้วถึง2คนแล้วคุณคือคนสุดท้ายก็คือคนที่สามคือคนสุดท้ายของเขาหมายถึงว่า2คนที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาเลิกไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณคือคนสุดท้ายในชีวิตเขานะคะเลข3ก็คือว่ามันจะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจเขาต้องการนะคะมันไม่ใช่ว่าเขาอยากจะมีหลายคนไม่ใช่คือเขาต้องจบคือเนื้อคู่ของคุณนี่คือเขาจะจบกับรักอดีตเก่าๆของเขาให้หมดจนมาเจอคุณ The Empress เขาก็จะนับคุณเป็น number one เป็นที่หนึ่งของเขาอะแล้วเขาก็ไม่มีที่สองที่สามก็คือว่าเขาเลือกคุณคือว่าอดีตมันจบไปแล้วนะคะเขาก็จะเลือกคุณคือ คนปัจจุบันคือผู้หญิงหนึ่งเดียวและ หนึ่งเดียวในหัวใจเขาเท่านั้นนะคะในหัวใจแล้วก็ทั้งต่อหน้าและลับหลังคือเป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบฉันสามีภรรยาหนึ่งเดียวนะคะจดทะเบียนสมรสแต่งงานด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยนี่คือคุณอาจจะเป็นคนสุดท้ายของเขาในชีวิตเขานะคะ ไม่ได้อาจจะคุณเป็นคนสุดท้ายของเขา มาเขากำลังเดินทางมาแล้วจริงๆเพราะมันสิ้นสุดการรอคอย The Hangman เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณในยามค่ำคืนในยามที่เขา นี่ไงการเดินทาง จริงๆนะเนี่ยเขาเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนจากคุณหรือเป็นคนที่อยู่คนละที่ละถิ่นกับคุณ นะหรือถ้าเขาไม่ใช่คนแดนไกลก็เป็นคนที่ทำงานอาชีพต้องเดินทางทางน้ำนะคะทางน้ำทางเรือ อย่างนี้ก็ได้หรือมีการเดินทางบ่อยๆ นะคะคนคนนี้ กลับแล้วลูก กินอะไรดีลูก เคน <laughs> โอ้ my god เดท เดี๋ยวเดทคืออะไรเดี๋ยวแม่หมอขอขยายหน่อย The Moon โอ้ จบกับความไม่ชัดเจนอ่ะเข้าใจละ นี่ไงถึงบอกว่า คนคนนี้จะจบกับอดีตนะคะ ถึงจะได้มาพบมาเจอคุณได้เท่านั้นนะคะ มันเป็นชะตาลิขิตนะคะ เป็น judgment ที่จะต้องเกิดขึ้นจะต้องจบกับอดีตของเขานะคะ ถึงจะมาพบกับคุณ นี่ไง คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจเขา เขาจะตามหาคุณจนเจอนะคะ Queen of the Air นะคะ มิถุนตุลกุม เป็นคนที่ อยู่ห่างไกลจากคุณไปก็ได้นะคะ The Lover อ่ะ คุณจะเจอเขานะคะ ได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งที่คุณไป โอ้ยคุยไอ้นี่คิงเหรียญเหรอ ราชาเหรียญค่ะเธอ King of Pentacle นะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวย เป็นคนที่มีฐานะดีมากๆนะคะ คุณกับเขาเป็น Infinity ถ้าคุณเคยพบเคยเจอเขาแล้วนะบางคนเคยพบเคยเจอแล้วก็มีการจากลากันไป ก็จะเป็น Infinity เป็นเลข 8 จะมีการวนกลับมาหากันอีก คือรักนี้ไม่มีสิ้นสุด รักนี้ไม่มีหมด รักนี้ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีวันจบ ไม่ว่าภพชาติใดนะคะ คือ 8 เหรียญนี่หมายถึงว่าคุณกับเขาจะได้สานสัมพันธ์กันไปถึงมั่นหมายแล้วก็แต่งงานนะคะ ได้อยู่กินดูใจกันได้รักกันได้แต่งงานกันนะคะ เพราะฉะนั้น ราชาเหรียญคนนี้จะย้อนกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ คิงเหรียญก็คือราชาเหรียญก็คือคนที่มีฐานะมั่งคั่งแล้วก็ถึงร่ำรวยนะคะ เป็นคนที่มีฐานะดีมากๆ เนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอเขาแล้วในไม่ช้านี้ จากการเดินทางมาของเขา นะคะ เขาจะเดินทางมาหาคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้ไกลแสนไกลเพียงใด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ขอไพ่สิ้นสุดการรอคอย เพราะว่าเนี่ยเขากำลังเดินทางเป็นไพ่แห่งการเดินทางแล้วเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาแล้วว่าคุณคือที่หนึ่งของเขาคุณคือ The Empress ของเขานะคะ ที่สุดในหัวใจเขาหนึ่งเดียวในหัวใจเขา นะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ อยากบอกอะไรกับคุณ เขาเรียกอะไร Fairy Land นะคะไพ่ Fairy Land อยากบอกอะไร คะ Lady of Fire คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความ มั่นใจในตัวเอง มีไฟแรงสูงนะคะ คุณอาจจะเกิดในธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู หรือเนื้อคู่คุณอาจจะเกิดในราศีเมษสิงห์ธนู แต่ว่า อาจจะเป็นราศีอื่นๆได้ด้วยนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นราศีธาตุไฟ แต่ว่าคุณมีความsensitive มีความ active ในตัว มีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีไฟในตัวเอง บางคนนำเทียนนะคะ ไปจุดเรียก soulmate นะคะ เทียนหอมหัวใจเทียนหอมบวกกับหินหัวใจเรียก soulmate ของแม่หมอนะคะ นี่คุณมีธาตุไฟอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีเทียนนะคะ เทียนหอมเรียก soulmate ของแม่หมอนำไปจุดนะคะ เพื่อจะได้เรียกเนื้อคู่ soulmate ของคุณได้กลับมาพบรักได้ครองรักกันตลอดไปนะคะ ถ้าสนใจ add ไลน์ติดต่อแม่หมอมาได้นะคะ เทียนหอมเรียก soulmate ราคาพิเศษในช่วงปีใหม่นี้นะคะ 1,999 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรไทยนะคะนำไปจุดเรียกเนื้อคู่ soulmate กันได้แล้ววันนี้นะคะ หินหัวใจเรียก soulmate ก็ยังมีก็ add ไลน์ติดต่อแม่หมอมาได้เลยที่ kmn.1984 นะคะ K ตัวเล็ก M ตัวเล็กแล้วก็ N ตัวเล็ก.1984 นะคะแล้วใครจะไปติดตาม IG แม่หมอได้เลยนะคะ Love D Tarot 1 Love D Tarot 8899 นะคะ ก็ IG ก็ นะ ไปติดตามแม่หมอได้นะ ก็จะมีของมงคล เรียกคู่รักนะคะ อ่ะ ไม่พูดเยอะ ไม่โฆษณาเยอะนะคะอ่ะมาต่อ Fairyland อยากบอกอะไรคะ สิ้นสุดการรอคอยตรงไหน Beauty the Golden จบสวย ความรักของคุณจะจบสวยมาก ๆ เพราะว่า Beauty Completion จบแบบงดงาม The Golden นะคะ คือ ชีวิตของคุณน่ะ บางครั้งคุณคิดว่า เอ้ย ฉันคงไม่ได้พบรัก หรือฉันคงไม่สมหวัง ชีวิตฉันมันห่อเหี่ยว ชีวิตฉันมัน <laughs> อะไรอย่างนั้นอย่างนี้มากมายนะ โทษตัวเอง โทษชะตาชีวิต แต่เชื่อเถอะนะคะว่าคุณทำดีอย่างไรเยี่ยงไรคุณก็ต้องได้ดีนะคะ คุณรักเขาเขาก็ต้องรักคุณ เพราะว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาตามหาคุณในทุกๆที่ก็อาจจะเกิดปีมะเมียก็ได้ มะเมียมะแม่อะไรอย่างเงี้ยนะมะเมียมะแม่ได้นะคะ ก็ทุกปีแหละนะคะ แต่ที่เด่นๆก็แล้วกันที่แม่หมอบอกไปแล้วนะคะ ก็มีที่ปีที่แม่หมอบอกนะ The Golden คือมันเป็นความรักที่งดงามมันบวกกับ ราชาเหรียญ คุณจะได้พบกับความหรูหรานะคะ หรูหรา VIP แบบ First Class กันเลยทีเดียวนะ เป็นอะไรที่เขา เป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีเลยนะเนื้อคู่ของคุณน่ะนะแม่หมอก็โอ้โหช่วงนี้เปิดจะได้ไพ่เศรษฐีไม่รู้เป็นไรนะคะ เพราะฉะนั้นจงรับไว้นะคะ นี่ก็คือเนื้อคู่ของคุณแหละนะคะเพียงแต่เชื่อมั่นศรัทธาไว้เถอะว่า วันใดวันหนึ่งคุณต้องได้พบได้เจอเขาอย่างแน่นอน แล้วสิ้นสุดการรอคอย แล้วมันเป็นม้าทองอ่ะเนี่ยเขาเหมือนม้าทองเห็นไหมคะ Golden Horse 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 นะคะ Horse ม้าเนาะ Horse ม้า Garden The Unicorn Unicorn Garden Garden Uni Golden นะ Golden Golden ที่แปลว่าทอง ม้ายูนิคอร์นสีทองก็เปรียบเสมือน คุณจะได้พบกับอาชาไนยที่ม้าตัวทองที่จะพาคุณเหาะ นะคะ จะพาเหาะไปเหมาะใจนะคะ แม้นรอไว้เหมือนได้ม้าตัวทองจะพาเหาะไปเหมาะใจ ก็คือว่าจะพาคุณน่ะ นะไปอยู่ในสถานที่มั่งคั่งร่ำรวยอ่ะนะคะ ทรัพย์สินเงินทองอู้ฟู่นะคะ การรอคอยมันสิ้นสุด เพราะว่าเขากำลังเดินทางมาหาคุณแล้วให้เชื่อมั่นและศรัทธาไว้นะคะ คุณจะได้เนื้อคู่ที่ดีมากๆ อ่ะ มาเปิดอีกค่ะ ว้าว Love Stuck เห็นไหม Romance คุณจะเหลือเชื่อ คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า เฮ้ย วันนี้ที่รอคอยและแล้ววันนี้ที่รอคอยนะคะ รอเธอกลับมาพบกันพบรักกัน หรือฉันรอคอยเธอมานานแสนนาน a thousand thousand year นะพันปีนะคะ เออ รอเธอมานานแสนนาน แล้ววันนี้ที่รอคอย เราทั้งคู่ก็ได้พบได้เจอได้รักกัน สมใจปองกันแล้วนะคะ สมใจปรารถนา เพราะว่าเขาคนนี้จะหยุดไว้ที่คุณในเพียงผู้เดียวเขาจะรักคุณ เพราะคุณคือเนื้อคู่ของเขาในทุกชาติภพนะคะ เพราะฉะนั้น love stuck หมายถึงคุณจะถูกเซอร์ไพรส์จากเนื้อคู่ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาไว้ everything is okay ก็คือว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันจะโอเคนะคะ Wish come true your dreams become reality นะคะ A magical time of light God fortune อ่ะ Faith in the universe that's all will be well ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะกลายเป็นความจริงคำอธิษฐานที่คุณได้อธิษฐานขอพรนะคะ กับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Your dreams become reality นะคะ ก็หมายถึงความฝันของคุณ มันจะกลายเป็นความจริงนะคะ A magical time of light God fortune เนี่ย เป็นเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เบื้องบนพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าของคุณนะคะ ประทานพรเนื้อคู่มาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจงรับไว้สิ้นสุดการรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ มาเรามาดูกันต่อ เขาอยากบอกอะไรในหัวใจนี้นะคะ ในน้องหัวใจ อ่ะแม่หมอหยิบมาหนึ่งใบแล้วกัน ดูซิว่าเนื้อคู่ของคุณอยากบอกอะไร อ้าว เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เนื้อคู่ของคุณ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ปาฏิหาริย์แห่งรักสมหวังพบเธออีกครั้ง Meet you again บางคนเคยพบแล้วพลัดพรากจากกันไป ก็จะได้พบกันอีกนะคะ คนที่คุณรักเขาก็รักคุณเช่นกัน เขาอยากบอกรักคุณอยากกอดคุณ I wanna hang you นะคะ เขาต้องการที่จะมีปาฏิหาริย์แห่งรัก แล้วคุณจะได้พบมัน คุณทั้งคู่จะได้ปาฏิหาริย์แห่งรัก สุขสมหวังจะได้พบเจอกันแล้วก็รักกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะเรามาดูไพ่เสริม The Emperor เชื้อจีนนะคะ เนื้อคู่ชัดเจนมากเห็นไหมโอ้โห นี่ชาวจีนมาเลยนะ บางคนรอนะ รอแฟน รอเนื้อคู่นะคะ เขาเป็นชาวจีนขึ้นมาชัดเจน ชาวจีน ชาวฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี เกาหลีใต้ โซนเอเชียเด่นมาก ถ้าไม่ใช่เอเชียแล้วแม่หมอ ถ้าไม่ใช่เอเชียก็ผมทองไปเลยนี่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 อ่ะนี่ ชาวยุโรปก็ได้ต่างชาติฝรั่ง นะชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน นะไม่ว่าเขาจะเป็นเชื้อชาติใดอ่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหัวทองตาสีฟ้าสีเขียวสีน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ นะคะเนื้อคู่ของคุณน่ะ เขาก็จะมาพบรักคุณอยู่ดีมาหาคุณอยู่ดีนะคะไม่ว่าเขาจะเป็น สูงต่ำดำขาวนะเนื้อคู่ของคุณก็ นะแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วแต่ว่าใครจะคู่กับใครแต่ที่แน่ๆนะคะมันสิ้นสุดการรอคอยอย่างแน่นอน นะคะโอ้โหนี่เลย นะอาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้ลูกครึ่งจีนฮ่องกง ญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีอะไรก็ว่าไปหรือเป็นลูกครึ่ง ชาวฝรั่งอ่ะนะคะฝรั่งก็มีหลายประเทศอ่ะสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนี อเมริกาอังกฤษ สวีเดนนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์ เยอรมนีอะไรกัน อะไรประเทศโซนโน้นนะคะ ประเทศโซนยุโรปก็ได้นะ มันมีเยอะแยะแม่หมอก็พูดไม่หมด <laughs> นะแต่ที่แน่ๆก็มีชาวมีเอเชียด้วยนะคะเอเชียด้วยหรือจะเป็นลูกครึ่งก็ได้มันมีความที่แบบ แตกต่างจากคุณน่ะนะหรือจะเป็นไทยจีนก็ได้ไหมได้นะคะได้หมด มาสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณอีก ไว้ได้ระวังจะมีลูก ระวังจะท้องนะคะจะมีบุตรมีการกำเนิดการกำเนิดแฟรี่น้อยการกำเนิดเทวดานางฟ้าน้อยๆของคุณนะคะเขาอยากได้ลูกกับคุณนะคะเนื้อคู่ของคุณคนนี้อยากจะมีบุตรหรืออยากจะมีผู้สืบทอดวงตระกูลอันยิ่งใหญ่นะคะ ตระกูลหยางอะไรของเขานะคะศึกอะไรตระกูลหยางอะไรของเขานะคะหรือตระกูล ทอมมี่ไฮฟิงเกอร์แล้วทอมมี่ฮัมมี่แบร์หรือตระกูลมาดามอะไรของก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่เชื้อชาติของเขาแต่ก็เนี่ยแหละเขาอยากจะมีลูกน้อยบุตรนะคะ fairy น้อยกับคุณนั่นเองนะคะบุตรสุดสวาทอ่ะ เตรียมตัวไว้นะคะเขาอยากมีลูกกับคุณ คุณอยากมีกับเขาเปล่าคะเนี่ย มาอีกค่ะ โอ้โห ว้าว abundance นะ abundance หมายถึงความมั่งคั่งและก็ร่ำรวยเห็นคนแคระทั้ง7ไหมคะนี่เขากำลังนำขนทองขนความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้คุณหรือว่าเหล่าชาวเอลฟ์นะคะของลุงซันต้ากำลังจะขนเงินขนทองขนความมั่งคั่งร่ำรวยขนความโชคดีมาให้คุณแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ถ้าคุณเงียบสงัดไม่มีอะไรเข้ามาในชีวิตแม่หมอบอกได้เลยว่าภายใต้ความเงียบสงัด นะคะเดี๋ยวจะมีพายุมาพายุอะไรคะ พายุแห่งความรักว่าพายุขนทรัพย์สินเงินทองโชคลาภมาให้คุณไงคะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณจงโชคดีแล้วก็จงรับไว้นะคะ ชาว อันเนี้ยน่ะ แม่หมอไม่ได้เจาะจงแล้วกันว่าเขาจะเป็นคนฝรั่งหรือคนอะไรแต่เขาเป็นชาวต่างชาติ ต่างชาติจากคุณน่ะ หรือไม่ก็เป็นชาวลูกครึ่งอ่ะไทยจีนก็ได้นะคะญี่ปุ่นก็ได้ ไต้หวันเกาหลีเกาหลีใต้ฮ่องกงมาเก๊าสิงคโปร์มาเลเซียอะไรคือมันได้หมดหรือจะเป็นชาวยุโรปอย่างที่แม่หมอบอกนะมันแต่บอกว่ามันมีความแตกต่างกันนะแตกต่างด้วยเชื้อชาติชนชั้นวรรณะฐานะหรือแตกต่างกันอายุหรืออะไรก็แล้วแต่ นะแต่เป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะการรอคอยไม่ผิดหวังไม่สิ้นหวังโฮปจงมีความหวังและศรัทธาเข้าไว้นะคะแม่หมออยู่ตรงนี้เคียงข้างคุณเป็นกำลังใจให้คุณประสบความสำเร็จและสุขสมหวังในความรักนะคะถ้าใครสนใจหินหัวใจเรียก soulmate ของแม่หมอนี่นะคะแม่หมอขายเป็นคู่รุ่นหัวใจเศรษฐีนะคะรับไว้นะคะจะได้นำโชคลาภเงินทองและเนื้อคู่ที่ดีมาให้คุณนะคะพบรักกับคู่บุญคู่บารมีคู่ทรัพย์คู่โชคอย่างแน่นอนนะคะผ่านพิธีมงคลให้คุณเรียบร้อยแล้วนำพกติดตัวได้เลยค่ะปาฏิหาริย์จงเกิดขึ้นกับคุณใครสนใจหินหัวใจเลข soulmate ของแม่หมอก็ add ไลน์ติดต่อแม่หมอมาได้นะคะที่ kmn.1984 นะคะ K ตัวเล็กหมดเลยนะคะ KMN นี่คือตัวเล็กนะคะ.1984 โอเคค่ะ ก็ IG แม่หมอก็บอกไปแล้วเนาะ <laughs> IG Love D Tarot Love D Tarot 8899 ค่ะ โอเคไปติดตาม IG แม่หมอได้คือแม่หมอก็จะขายสินค้ามงคลนะคะไปจับจองไปสั่งจองกับแม่หมอได้เลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกพอไหมพอไหม ขออีก สักหนึ่งใบ นี่แม่หมอเปิดได้ อะไรคะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่านให้ฟังนะคะแม่หมอจะอ่านให้ฟัง จงมีศรัทธาในรักคุณและเขาจะได้พบและรักกันอย่างแน่นอนนะคะอยากหยุดเวลาไว้ที่เธอแต่เพียงผู้เดียวนะคะเนื้อคู่คุณบอกนะคะเพราะฉะนั้นจงมีศรัทธาไว้นะคะว่าความรักที่คุณรอคอยนะคะความรักที่คุณ จะต้อง หยุดไว้นะคะโฮไว้หยุดไว้ที่คุณทั้งคู่เลยนะคะความรักนี่ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเป็นความรักที่ หยุดตรงนี้ที่เธอนะคะไม่ไปไกลแล้วใจจะหยุดทั้งใจไว้เพื่อเธอนั่นเองนะคะ <laughs> วันนี้แม่หมอก็ไปก่อนที่สุดการรอคอยแล้วมันเป็นยังไงคะแม่หมอก็มันเป็นยังไงมันเป็นแบบเซอร์ไพรส์ไง love stuck แหละคุณจะไม่คิดไม่ฝันเลยว่าคนคนนี้จะมาเซอร์ไพรส์อยู่ตรงหน้าคุณนะเยี่ยงไรคุณทั้งคู่ก็จะได้พบได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะได้รักกันได้ ใช้ชีวิตแบบit's time together แบบด้วยกันนะคะไป ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ราคาสิ้นสุดการรอคอยจงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะเมื่อใดที่คุณมีรักก็แปลว่าความรักกำลังเรียกร้องหาคุณนั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ หยุดตรงนี้ไว้เพื่อคุณทั้งคู่เลย นะคะ แม่หมอก็ขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่แม่หมอทำนายเกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะ หยุดตรงนี้เพื่อเธอเอาละค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ โชคดี happy นะคะ Happy New Year เนาะ ขอให้สุขสมหวังในความรักการงานการเงินนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวย ไปแล้วค่ะโชคดี บ๊ายบาย โอ้ my god <laughs> ไปแล้วค่ะ